จอบเบิ้งหมายที่ผมยิงได้ปลานิลใหญ่มื้อนั้นเนาะครับเนาะ เอาไปเบิ้งแล้ว ปลานิลใหญ่ตัวนั้น โลโลโลหกครับผมโลหกโลเจ็ด นี่แหละประมาณนี้แหละเพราะว่า เอ่อ กิปเปอร์มันสั่งว่าหนึ่ง โลหกเจ็ดนี่แหละประมาณนี้ครับผม เพราะว่ามันอ้วนนะอ้วนแรงมากเลย ไปเราลุ้นไปแล้วกันครับ ปลานิลครับท่านผู้ชมปลานิลปลานิล ปลานิลครับ ใส่ปลาดิปิ้งใส่ปิ้ง อืมย่านบ่โดนอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยย่านไปด้านกดโดดอยู่ ไปด้านกดโพดไปด้านกดโพดโอ้ไม่โดนไม่โดน เนาะท่านผู้ชมไปด้านกดนิดนึงโอ้ ไปด้านกดนิดเดียวไปด้านกดนิดเดียว แต่ว่าใส่กำลังกินใส่ใส่ปิ้งใส่ปิ้ง ไปด้านกดนิดนึงเนาะ อืมเกือบเกือบเกือบ ขึ้นมาคาเกือบเรียบร้อย แล้วลุ้นกันไหมครับ หาไม่ขึ้นมาอีกปลานิ่นมันคอยตื่นเลย ปลานิ่นปลานิ่น อยู่ไกลเลยท่านผู้ชมปลานิ่น อยู่ปองนู่นเนาะไกลๆเลย เลี้ยวไปเลย มันขึ้นอวกาศ หาปองยิง หาปองยิงเข้าคนดีกว่า ตัวกำลังกินครับผม เจอแล้วเจอแล้ว มันได้นุ่นที่ปอง เดี๋ยวหาหมองยิง ไปหรือเปล่าท่านผู้ชม ไปหรือยังวะ เดี๋ยวลงไปเบิ่ง ดักเบิ่งจังหน่อย ไปแล้วไปแล้วไปจอบเบิ่งจังหน่อยเอา ยังไม่ทันไปยังไม่ทันไป ยังไม่ทันไปท่านผู้ชมเห็นแล้วเห็นแล้ว เป็นปลานิ่นเนาะ หันข้างให้เลย เต็มเต็มแล้ว ช่วงหน้าโดนนะ เป็นตะโดนได้ท่านผู้ชมไหม ของหัววะ ตัวกำลังกินตัวเลย เอาความหัวเลยท่านผู้ชม ความหัวเหรอ โอ้ความ โอ้พลาดอีกแล้วอ่ะ นี่ท่านผู้ชมมาขึ้นหน้าเฮาสองตัวเลย ใจเย็นเอาตัวนอก โดนไหม โดนไหม อืมโดนไหมอ่ะ แบบไหนวะ ยังไงอ่ะ ผมขึ้นมาผมสังเกตโดนแล้ว ผมขึ้นมาปุ๊บผมก็ทำการสังเกตเลยนะเพราะว่า มีแต่เต่าหน่อไม้นี่นะ ผมสังเกตไปสังเกตมาดันไปเจอกบครับผม สังเกตไปสังเกตมาเสือกไปเจอกบเนาะท่านผู้ชมนู่นเลยไกลนู่น นู่นไกลๆนู่นไกลนิดหน่อย แต่ก็บ่เป็นหยังครับผมจะอัดสองยิงมัน เราไม่แม่นอีหยังครับน้ำติ่งเพราะว่า ถ้าเข้าน้ำติ่งแบบนี้บ่มีแนวอื่นนอกจากเต่า เพราะว่าไม้นี่มีแต่เต่าเต่าเยอะ โดนมึง ขึ้นเรียบร้อยขึ้นเรียบร้อย ปุ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ขึ้นเรียบร้อยครับ เอาเด้อไปนำกันครับ อย่าไก่แห้ง อู้รอดครับท่านผู้ชม รอดไปนิดเดียวเห็นบ่ ไปเลย รอดไปนิดเดียว อืมรอดไปนิดเดียวระยะไกลเนาะ กะไม่โดนอย่างขวางปลายเลยเติมเนาะท่านผู้ชมเลยนู้นรอบนี้อยู่ไกลกว่าเก่านู้นเลยบัวนู้น หันขาไงเนาะรอบนี้โดนมาโดน โดน หาโดนท่านผู้ชม โดนไหมโดนหรือฟาดวะ โดนหรือดอกฟาดหัววะ โป๊ะโหลด น่าโดนเลยเอ้าดอกฟาดเหรอ